ได้เลยค่ะ
ค่ะ Transportation Tech แปลว่าเทคโนโลยีการขนส่งนะคะ การเคลื่อนย้ายมันแปลว่าการเคลื่อนย้ายวัตถุหรือสินค้าตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปยังจุดที่มีการบริโภคค่ะ โดยคำนึงถึงลักษณะเลือกวิธีการขนส่งประเภทต่างๆ รวมถึงเส้นทางในการขนส่งค่ะ เช่นทางรถยนต์ ทางอากาศ ทางน้ำ ทางท่อ เป็นต้นค่ะ ซอฟต์แวร์จะช่วยให้การบริการขนส่งมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ได้อย่างเช่น จี พี เอส เป็นการส่งข้อมูลผ่านช่องทางต่างๆ และสามารถส่งข้อมูลผ่านลิงก์กับวิดีโอ ให้ผู้ประกอบการได้ค่ะ ส่วน Car Camera จะใช้บันทึกการเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอ Full เอช ดี ค่ะ ที่ติดตั้งไปกับรถยนต์ ส่วน เอ็ม ที เอส คือระบบบริหารจัดการการขนส่งสินค้าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนการส่งค่ะ ส่วน Google Maps นะคะ เป็นเครื่องมือค้นหาเส้นทางการเดินทางที่ช่วยในการประหยัดเวลาในการเดินทางมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ เทคโนโลยีการสื่อสาร ห้าจี ค่ะ ก็ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีข้างต้นนะคะทำให้ต้องใช้แพลตฟอร์มเครือข่ายการสื่อสารที่มีขีดความสามารถสูงขึ้น จะเป็นการมาถึงของเครือข่ายการสื่อสารและผลิตภัณฑ์อุปกรณ์สื่อสารที่สนับสนุน ห้าจี ซึ่งจะทำให้การขนส่งและรับข้อมูลไร้สายมีความเร็วสูง และจะสร้างเสถียรภาพให้กับ ไอ โอ ที มีความเร็วสูง สูงกว่า สี่จี ร้อยละ สิบห้าถึงห้าสิบ มีซึ่งจะมีเอกชนยักษ์ใหญ่เป็นผู้ผลักดันค่ะ ห้าจี ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไรก็คือ ในยุค ห้าจี จะทำให้เราดูหนังฟังเพลงเล่นเกม เปิดเว็บไซต์บนมือถือได้เร็วขึ้น ไม่มีสะดุด แม้แต่วิดีโอที่มีความละเอียดสูงๆ แต่ประโยชน์ของ ห้าจี มันไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ เนื่องจากว่าในอนาคตโลกจะกว้าง แล้วก็โลกก็จะก้าวเข้าสู่เทคโนโลยี ไอ โอ ที จะได้เห็นการทำงานของอุปกรณ์ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ต ที่ไม่ใช่เพียงแค่สมาร์ทโฟน อุปกรณ์ที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตผ่าน ห้าจี ก็จะส่งข้อมูลหากันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ไร้คนขับ ที่ในที่ในอนาคตจะสามารถโต้ตอบกับรถอีกคันและถนนได้ ผ่านเซ็นเซอร์โดยมี ห้าจี โอนข้อมูลระหว่างกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่ออาจารย์ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ได้ยินค่ะ
ครับผม
ยินค่ะพูดเลย
เอ่อสำหรับ Advanced Food Tracking and Packaging นะครับ คือการติดตามและบรรจุภัณฑ์อาหารขั้นสูง หรือก็คือเป็นของเอ่อบริษัทบล็อกเชนนะครับผม ที่เขาจะทำการ รวบรวมข้อมูลของ บรรจุภัณฑ์แล้วก็ อาหารต่างๆนะครับ เข้ามารวมอยู่ไว้ใน ในบริษัทของเขา แล้วเขาก็จะทำออกมาเป็น คิว อาร์ code นะครับ พอสมมติที่ว่าเราสแกน คิว อาร์ code ไปนะครับ ทางบริษัทเขาจะส่งมาเขาก็จะส่งข้อมูลของอาหารชนิดนั้นมาครับ เช่น ถ้าสมมุติว่า ทางบล็อกเชนขายเป็นเนื้อหมูใช่ไหมครับผม เขาก็จะมี คิว อาร์ code สำหรับเนื้อหมูว่าก่อนหน้านี้หมูตัวนี้ถูกเลี้ยงมาอย่างไร แล้วก็ สุขภาพหมูเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีการตรวจสอบต่างๆครับ ว่า หมูตัวนี้ผ่าน ผ่านการตรวจสอบมาได้ดีแค่ไหนครับผม ซึ่งอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของคนเราอะครับ ก็เลยทำให้ทางบริษัทนี้เขาเล็งเห็นว่า เขาควรจะพัฒนาทั้งความรู้และวิธีการ วิธีการติดตามอาหารเพื่อไม่ให้อาหารเนี่ยตกมาตรฐาน และจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาให้เราเจ็บป่วยและเสียชีวิตต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ เทคโนโลยีอันต่อไปนะคะ คือ mobile phone เป็นเทคโนโลยีมือถือหรือ มือถือเคลื่อนที่ค่ะเอ่อเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการสื่อสารโดยใช้คลื่นวิทยุในการติดต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะคะ โดยผ่านการโดยผ่านสถานีโดยผ่านสถานีฐานโทรศัพท์มือถือที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นในลักษณะคอมพิวเตอร์พกพาจะถูกกล่าวถึงในชื่อสมาร์ทโฟนค่ะ ความสามารถพื้นฐานของโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ โทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนอกจากจะมีความสามารถพื้นฐานของโทรศัพท์แล้ว ยังมีคุณสมบัติพื้นฐานของโทรศัพท์มือถือที่เพิ่มขึ้นมา เช่น การส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส ปฏิทิน นาฬิกาปลุก ตารางนัดหมาย เกม การใช้งาน อินเทอร์เน็ต บลูทูธ อินฟราเรด กล้อง เพลง และ จี พี เอส ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้เทคโนโลยีในการซื้อของออนไลน์นะคะ เทคโนโลยีทำให้เราซื้อซื้อและขายมีความยืดหยุ่นด้วยระบบการชำระเงินแบบ Payment นะคะ เช่น เน็ตแบงก์ต่างๆ ผู้ใช้สามารถซื้อสิ่งของต่างๆทางออนไลน์ได้ โดยไม่ต้องออกจากบ้านเพื่อความสะดวกสบายนะคะ และห้าเหตุผลที่ที่ซื้อของออนไลน์ถึงดีกว่านะคะ คือ หนึ่ง สะดวกสบาย สอง สินค้าได้มี ให้เลือกหลากหลายได้เปรียบเทียบได้ค่ะ สาม ประหยัดเวลา สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เช่น การเดินทางค่ะ ห้า ได้ของเซลล์ที่ราคาถูกกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์ใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการกับข้อมูลที่อาจเป็นไปได้ ทั้งตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความหมายในสิ่งต่างๆ สามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับชุดคำสั่งที่เลือกมาใช้งานทำทำให้สามารถนำคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์ได้หลายอย่าง เช่น การใช้ตรวจคลื่นความถี่ของหัวใจ การฝากถอนเงินในธนาคาร การตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ ข้อดีของคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความถูกต้อง และมีความรวดเร็ว ไม่ว่าจะงานชนิดใดก็ตามเครื่องคอมพิวเตอร์ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณ
การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศกับงานธนาคารนะคะ พัฒนาด้านการเงิน ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้เกิดความสะดวกสบาย รวดเร็วกับผู้บริโภค แล้วก็มีการผูกเอาระบบออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตเข้าไปรองรับการใช้งานของผู้บริโภคมากขึ้น เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วและรองรับการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างแรกนะคะ online banking คือการรับฝาก ถอนเงิน รวมทั้งการบันทึกรายการบัญชีทันที โดยอาศัยสายคู่โทรศัพท์เป็นสื่อกลาง สอง ระบบเครื่องฝากถอนเงินอัตโนมัติ คือเครื่องรับจ่ายเงินอัตโนมัติ เป็นเครื่องปลายทางที่ลูกค้าสามารถกดรหัสติดต่อกับธนาคารเพื่อใช้บริการบางอย่างได้ เช่น ฝากถอนโอนเงินค่ะ สาม ระบบ internet banking เป็นการบริการธุรกรรมการทางเงิน ทางการเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ลูกค้าในการทำธุรกรรมการเงิน โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปรับบริการที่ธนาคาร ลูกค้าสามารถดำเนินการตามต้องการได้ในทุกเวลาทุกสถานที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะ คือศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการศึกษา ควบคุมระบบการนำวิธีการมาปรับปรุงประสิทธิภาพของการศึกษาให้สูงขึ้น เทคโนโลยีทางการศึกษาครอบคลุมองค์ประกอบสามประเภท คือ วัสดุอุปกรณ์และวิธีการค่ะ เทคโนโลยีกับการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนนะคะ มีสามลักษณะ คือ หนึ่ง การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี ได้แก่ การเรียนรู้ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ การเรียนรู้จนสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ ทำระบบข้อมูลสารสนเทศเป็น สื่อสารข้อมูล ทางไกลผ่านอีเมลได้ สอง การเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยี ได้แก่ การเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และฝึกความสามารถทักษะบางประการ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี เช่น ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการสอน สาม การเรียนรู้กับเทคโนโลยี ได้แก่ การเรียนรู้ด้วยระบบการสื่อสารสองทางกับเทคโนโลยี เช่น การฝึกทักษะภาษากับโปรแกรมที่ให้ข้อมูลย้อนกลับถึงความถูกต้อง และการฝึกแก้ปัญหากับสถานการณ์จำลอง ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับอันนี้นะคะเป็นการทำงานร่วมกันทางไกลเสมือนจริงค่ะ ก็คือจะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับวิดีโอคอลนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ คนส่วนมากจะเริ่มทำงานกันที่บ้านหรือว่าเราเรียกอย่างว่า work from home นะคะ ความท้าทายที่สุดของการสนทนาแบบนี้ก็คือการต้องเห็นหน้า แล้วก็ต้องถูกทดแทนด้วยการสื่อสารแบบอื่น เช่น แชท โทรศัพท์ วิดีโอ ซึ่งคนทำงานเขาจะต้องปรับตัวในแง่เครื่องมือวิธีการทำงาน แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะจะมาแนะนำเครื่องมือ นั่นก็คือ Solution Solution การประชุมออนไลน์แบบวิดีโอนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่ ตอนนี้ที่นิยมก็จะมีทั้งหมด หก ตัว แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำแค่ สาม ตัวก่อนนะคะ แอปโปรแกรมแรกก็คือ Zoom นะคะ เป็นโปรแกรมประชุมออนไลน์ที่มาแรงอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนบอกว่าใช้ดี แล้วก็ครบทุกฟีเจอร์เลยค่ะ การโทรเข้าออกประชุมเป็นการโทรแบบธรรมดา มีระบบ พินโค้ด แชร์หน้าจอ มีความลื่นไหลในการสนทนา และก็ง่ายในการทำงานค่ะ ส่วนโปรแกรมที่สองนะคะ คือ Discord ค่ะ อันนี้เป็นแอปแชทยอดนิยมสำหรับเหล่าเกมเมอร์นะคะ
ทั้งคุยเสียงแล้วก็วิดีโอแชร์หน้าจอวิดีโอคอลพร้อมกันได้สูงสุด สิบ คน รองรับแพลตฟอร์มหลากหลายค่ะ รวมถึงการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ด้วย อันที่สามก็คือ Skype นะคะ คือ Skype เป็นต้นแบบโปรแกรมวิดีโอคอลที่ทุกคนรู้จักกันดีเลย ก็คือหลังจากที่มีแอปตัวอื่นเข้ามาแข่งขันด้วย แต่ว่า Skype ก็ยังจะมีฐานผู้ใช้งานจำนวนมาก แถมยังรองรับอุปกรณ์ทุกชนิดเท่าที่คนใช้กัน หรือว่าคุยกันผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ยังได้ จุดเด่นของ Skype ก็คือราคาฟรีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของบล็อกเชนนะคะ ก็คือระบบฐานข้อมูลแบบง่ายๆในการเดินบัญชีค่ะ เป็นแบบบัญชีธรรมดา แต่ว่าจะมีสองอย่างที่ทำให้พิเศษนะคะ ก็คือเอ่อมีการเก็บแบบถาวรแก้ไขได้ง่ายค่ะ แล้วก็ Decentralize ไม่มีคนเป็นเจ้าของข้อมูล แต่ว่าข้อมูลนี้ก็จะมีการเก็บสำเนาไว้ในข้อในคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นจำนวนมากใน network เพื่อในการยืนยันกันเองค่ะ ส่วนบล็อกเชนนะคะใน Bitcoin ข้อมูลก็จะเก็บเป็นชุดๆ แล้วก็นำมาเรียงเรียงต่อกัน ซึ่งข้อมูลหนึ่งชุดก็จะมีหนึ่งบล็อกค่ะ ในหนึ่งบล็อกก็จะมีสามส่วนก็คือมีหนึ่งข้อมูลที่ต้องการเก็บบันทึก สองก็คือ hash ค่ะ เป็นชุดข้อมูลตัวอักษรที่เป็นค่าที่ได้จากการเข้ารหัส มีค่าเฉพาะไม่ซ้ำกัน สามก็คือ hash ของบล็อกก่อนหน้านี้ เมื่อมีข้อมูลที่ชุด เมื่อมีข้อมูลชุดใหม่ก็จะเก็บเข้าไปในบล็อกใหม่ค่ะ ในแต่ละบล็อกก็จะมีการเชื่อมต่อกันด้วย hash ที่ตรงกันตามลำดับค่ะ ก็จะเป็นบล็อกเชนค่ะ ขอบคุณค่ะ